คลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึง Canon imageCLASS ในรุ่นนี้เลยครับ MF645CX นี่เป็น Printer เลเซอร์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในธุรกิจ SME ยุคใหม่เลยครับ เขามาพร้อมกับคอนเซปต์ที่น่าสนใจ Turn Pro ทุกออฟฟิศให้ธุรกิจไม่สะดุดน่าผมชอบชื่อนะ เอาเป็นว่าเพื่อให้ธุรกิจของคุณในทุกรูปแบบทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ รุ่นนี้ก็เลยมีไฮไลท์ที่น่าสนใจครับ คลิปนี้ผมจะแบไต๋ให้รู้เป็น 5 ประเด็นสำคัญเลย ประเด็นที่ 1 การใช้งานที่ครอบคลุมครับ พฤติกรรมการใช้งานของ Printer ในธุรกิจ SME ยุคใหม่เนี่ยเราคงจะไม่ได้ใช้แค่พิมพ์พิมพ์พิมพ์เอกสารออกมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ยังมีเรื่องของการจัดเก็บเอกสารสำคัญไว้ในรูปแบบดิจิทัล นี่ใครๆก็อยากได้นะเรื่องนี้ คุณเอากระดาษที่เคยมีมาสแกนเก็บไว้เป็นไฟล์ อันนี้สามารถทำควบคู่กับการถ่ายสำเนาเอกสารเก็บไว้นะครับ แล้วก็ในบางครั้งนี่ซึ่งก็อาจจะไม่บ่อย เราต้องส่งแฟกซ์ ตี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  บางที่ยังต้องการอยู่นะ ส่งแฟกซ์เนี่ยลูกค้าเราบางทีก็บอกต้องการรับเป็นแฟกซ์เอาเป็นว่าบางหน่วยงานเขารับเอกสารช่องทางเดียวอยู่นะครับ เราก็ต้องมี Printer ที่ตอบโจทย์แบบนี้เอาไว้ใช้งานให้ครอบคลุมครับ ใน Canon imageCLASS ในรุ่น MF 645CX นี้นะครับ ก็มีทุกอย่างที่ธุรกิจต้องใช้เลยล่ะ เอาเป็นว่านี่คือ Printer แบบ Multi Function สามารถจะพิมพ์ สแกน แล้วก็ถ่ายสำเนารวมถึงแฟกซ์ด้วยนี่แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ คือแต่ละฟังก์ชันเนี่ยจะมีความสามารถในการแยกย่อยออกไปอีก เช่นการสแกน เราสามารถจะสแกนแล้วก็ส่งอีเมลทันทีนะครับ หรือแม้แต่การทำสำเนา เราจะเอาหลาย ๆ เอกสารมารวมกันสัก 4 หน้าในหน้าเดียวก็ทำได้ นี่ เดี๋ยวเราลองดูว่าทำยังไงนะครับ ผมเริ่มจากตัวอย่างก่อนเลย นี่ ผมได้เอกสารมานี่จากทาง Canon เองเลยนะ สีดีมากนะครับ Vivid Performance นะครับ ก็เป็นเอกสารสีของเขานะครับ และผมก็อยากจะสแกนเก็บไว้หน่อย นี่ วิธีการสแกนนี่ผมเรียงตามนี้นะ เอาแบบเดิมนะ สแกนง่ายมากนะครับ วางบนถาด feed นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ หลายคนสงสัย เอ๊ะหงายหรือคว่ำหงายครับ พอหงายปุ๊บแตะจะมีเสียงติ๊ดนี่ พอติ๊ดขึ้นมานะครับ หน้าจอเรากดคำว่าสแกน แล้วเราก็เลือกปลายทางเป็นอีเมล จริงๆ แล้วเราจะสแกนเข้าคอมพิวเตอร์โดยตรงเลยก็ได้ หรือว่าใส่ USB นะครับ thumb drive ต่างๆทำได้ ทีนี้อีเมลฮะปั๊บ แล้วเราก็เลือกนี้ฮะ พอเราเจอแบบนี้ปั๊บ เราต้องเอาปลายทางเป็นอีเมลถูกไหมครับ กดถึงคุณจะเจออีเมลที่เราเก็บไว้ในสมุดรายชื่อ ผมขอตัวนี้พงสุ@gmail นี่ แล้วผมก็นำไปใช้พัวนะครับสแกนได้ทั้งขาวดำแล้วก็สีนะครับ สีไปเลยสิ นี่ฮะ กดแล้วฮะ นี่ ดูอัตราการ feed นะครับ ความเร็วในการ feed 1แผ่นแรกเสร็จครับ แผ่น 2 เข้าไป แผ่น 2 เสร็จฮะ แผ่น 3 ถูก feed ไว้นะ แล้วก็แผ่น 4 ฮะฟ้าบเรียบร้อย พอสแกนเสร็จจริงๆ จะมีเสียงตี๊ดอีกครั้งหนึ่ง ฟังดีๆฮะ 5 4 3 2 ไปไหม นี่พอตีนี้เท่ากับว่าส่งเมลเสร็จแล้วคุณผู้ชมดูหน้าจอผมตั้ง noti อีเมลของ Gmail ไว้นะครับนับ5 4 3 มาแล้วครับฟ้าบนี่ไฟล์มาฮะกดพัว เหมือนไหมครับ เป๊ะเลยนี่ครับหน้า2หน้า3หน้า4เป๊ะเลยนะครับผมขออนุญาตซูมแล้วก็เอาเทียบเลยเทียบกับไฟล์เอกสารตรงนี้นี่นะฮะ นี่ฮะแดงพอกันนี่คุณผู้ชมสังเกตด้วยตาก็ได้นะนี่ถือว่าดีมากแล้วก็ดูตัวอักษรนะครับ คมมากคมมากฮะนี่ตัวอักษรคมมากนี่ดูจากโปรแกรมอีเมลเลยนะครับไม่ต้องไปเปิดไฟล์ภาพไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์เพิ่มนะครับเอาทีนี้มาลองสำเนาที่เราจะรวมเอกสาร4หน้าไว้ในหน้าเดียวทำแบบเดิมนะครับนี่วางหงายไว้ที่ถาดฟีดนะครับแล้วก็เลือกทำสำเนาทีนี้ฮะมีรายละเอียดตรงนี้ก็คือจาก1หน้า2หน้า4หน้าก็คือคุณสามารถสร้าง4หน้าใน1แผ่นนะครับคุณสามารถกดเอาสีเหมือนเดิมเลยฟับนี่ ทำการสแกนพัวนี่นะฮะ มาแล้วฮะ1หน้า2หน้า3 4อันนี้ผมทำสำเนานะครับฉะนั้นจะต้องมีปริ้นออกมาด้วย ออกมาแล้วครับว้าวนี่มาอย่างนี้ว้าวว้าวจาก4หน้าในแต่ละแผ่นนะครับเหลือนี่ฮะ1หน้าที่เป็น4 layout หรือว่า4 page นะครับปริ้นแบบนี้ก็ได้จริงๆแล้วยังสั่งเรื่องของกลับหน้ากลับหลังอัตโนมัติได้ด้วยนะครับอยากจะลองไหมล่ะ ประเด็นที่2คือพิมพ์สีสันได้สดใสครับเรื่องนี้ผมต้องขอพูดนะครับเพราะว่าหลายคนยังมีความเข้าใจเก่าอยู่ว่า Printer เลเซอร์เนี่ยมันพิมพ์สีแล้วสีเพี้ยน อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเคยเป็นความเข้าใจในอดีตแต่ไม่ใช่กับปัจจุบันแล้วนะครับไม่ใช่กับ Canon imageCLASS MF 645CX เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถจะพิมพ์สีได้ดีจนน่าตกใจเนื่องจากใช้ V Square Color เทคโนโลยีผงหมึกและการผสมสีแบบใหม่ที่ให้ขอบเขตการพิมพ์สีต่างๆที่กว้างขึ้นสดใสขึ้นเดี๋ยวลองดูกันเลยดีกว่าครับรูปนี้เป็นรูปจากจอ iPhone นะครับผมเพิ่งไปเกาหลีมา <laughs> ก็ไปเที่ยวกับทีมงานแบไต๋นี่แหละแต่ว่าพกลูกไปด้วยผมอยู่กับลูกสาวนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกันหน้า backdrop ที่โซนสีนี้น่าสนใจโทนม่วงที่ปกติปริ้นยากกับนี่ฮะมีโซนมืดกับโซนสว่างเห็นไหมครับเนื่องจากไฟหรือแสงตกกระทบไม่เท่ากันฉะนั้นผมขอเล่นท่ายากนะครับก็คือจะเอาสีจากจอเทียบกับสีที่ปริ้นออกมาได้ว่าเหมือนหรือต่างอ้าวเดี๋ยวลองดูนะครับกด Air Print ได้เลยเดี๋ยวนี้ง่ายนะครับเลือกคำสั่ง Print นะครับอยู่ด้านล่างนี้นะครับจากการส่งออกภาพหรือแชร์นะครับคุณจะเห็นรายชื่อนะครับ Printer Canon นี่นะครับปรากฏอยู่แล้วตามรุ่นนะครับอันนี้อยู่ใน Wi-Fi วงเดียวกันอันนี้เข้าใจนะไม่ยากนะทุกวันนี้และเราก็เลือกจำนวนนะครับแล้วก็ Print เป็นสีแล้วก็สั่ง Print ได้เลย Printer ก็จะทำการรับไฟล์อันนี้เขาส่งผ่านระบบ Air Print นะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีแหละไม่ต้องใช้สายกันแล้ววุ่นวายช่วงวันนี้ Feed นี่ก็แปลว่ารับภาพทั้งหมดเสร็จหมดแล้ว แล้วก็พร้อมจะปริ้นเพราะว่าโดยหลักการเขาต้องรับภาพให้ครบไฟล์ก่อน หลังจากนั้นเขาสั่งปริ้นออกมาฮะ นี่ฮะ ฟับ สดๆ ไม่ตัดต่อนะครับ <laughs> โอ้โหผิดด้านผิดด้าน นี่คุณผู้ชมดูนี่ คิดยังไง คิดยังไง ผมมองว่าตอนนี้นะครับ โทนใกล้กันมาก ไม่ได้เหมือนเป๊ะแต่ใกล้สุด แล้วก็ที่สำคัญฮะ skin tone น่าสนใจ ผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับ ผมถ่างซูมนะครับ ไปดูหน้าผมเต็มๆนะครับ นี่นะฮะ skin tone เดียวกันครับ skin tone เดียวกัน แล้วก็ไล่เฉดค่อนข้างดีนะครับ ระหว่างสว่างทางด้านซ้ายที่ไฟตกกระทบไปถึงมืดนะครับ นี่คมด้วย นี่แหละ Printer เลเซอร์อุ้ยปริ้นแล้วคม นี่ ประเด็นที่ 3 ความรวดเร็วของการพิมพ์ เมื่อสักครู่นี้ผมยังไม่ได้จับเวลานะครับ แต่ถ้าสังเกตผมสั่งพิมพ์ภาพสี 1 แผ่นก็ใช้เวลาไม่ได้นานมากนักนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ ตามสเปคของ Canon imageCLASS ในรุ่น MF 645CX รุ่นนี้เลย พิมพ์ได้เร็ว 21 หน้าต่อนาทีสำหรับงานขาวดำนะครับ เอาเป็นว่าตัวเลขนี้เมื่อไปเทียบกับ Printer Inkjet ที่ใช้งานกันตามสำนักงานเร็วกว่าแน่นอน ผมจะลองเปิดเลยนะครับ ผมเปิดไฟล์นะครับ ก็คือเอาไฟล์เอกสารแรกก่อน นี่ข้อมูลของงานนี้แหละครับ ผมจะสั่งปริ้นนะครับ กดแชร์แล้วก็เลือกด้านล่างนะครับ นี่เป็น Air Print เหมือนเดิมนะครับ พอเข้ามาหน้าปริ้นนี้นะครับ ผมจะเลือกแค่หน้าเดียวนะครับ เอกสารเป็น 2 หน้า แต่ผมจะวัดแบบนี้ใส่ทั้งหมด 21 Copy ติ๊ก Print in Color ออกเพราะว่าเราจะวัดขาวดำนะครับPaper Size ถูกต้องทั้งหมดแล้วนี่นะครับ หลังจากนั้นเรากด Print ฟับนี่นะครับ กด done นั่นแหละคือการกด done ผมเริ่มเลยนี่ ผมกดพอดีกับเสียงเครื่อง feed พอดีนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีเวลา spooling นิดหนึ่ง และตอนนี้เครื่องเริ่มทำงาน ลองดูนะฮะ 21 แผ่นจะออกมาเป็นยังไง 1 2 3 เรียบร้อยครับ 1 นาที 7 วินาที .99 ยอมไหม ปัดลงปัดขึ้นดี เอาเป็นว่าหย่อนไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตามสเปคบอกว่า 21 แผ่นต่อนาที เอาจริงๆ สัก 20 แผ่นต่อนาทีเป็นไปได้ 8 วินาทีที่เกินมานิดนึง เนื่องจากหน้าแรกมันจะต้องใช้เวลาประมาณ 10.5 วินาทีนะครับ ในการที่จะดึงไฟล์แล้วก็ปริ้นออกมา ซึ่งเมื่อสักครู่ผมกดตรงนะ ฉะนั้นตรงนี้คุณยอมรับได้ไหม เอาจริงๆก็ถือว่าไวนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นสี Canon ก็เคลม 21 หน้าต่อนาทีครับ ฮะ มันจะเท่ากันได้ยังไงสีขาวดำ test เลย ผมจะใช้โบรชัวร์นี้ของ Canon นะครับ ซึ่งแน่นอนสีสันจัดเต็มเลยนะครับ Vivid Performance ตัวนี้นะครับ และผมจะเข้าสู่หน้าปริ้นนี่ ทีนี้ผมจะสลับไปกดนาฬิกาทันทีที่เสียงเครื่องดังนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องให้เครื่องรับไฟล์ เอานี้ออกก่อน อันนี้ออกก่อน นี่นะครับ และเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าได้ขนาดไหน นี่ผมใส่จำนวน 21 นะฮะ ก็คือ 21 หน้า เพื่อจะดูว่าต่อนาทีไหมนะ และผมกดปริ้นนะครับ นี่แผ่นแรกใช้เวลาหน่อย รอดูกลับมาที่นาฬิกา ผมจะกดสตาร์ททันทีที่เสียงเครื่องดังนะครับ ผมจะกดตามจริงเลยนะฮะที่ได้ยินนะฮะ อย่างไปแล้วฮะ กดเร็วเลยนี่ ไปแล้วฮะ3 วิแรก 5 วิเป็นยังไง 6 วิ 7 วิ 8 วิแผ่นหนึ่งเสร็จฮะ 9 วินาทีแผ่นแรกนี่ฮะ อีกแผ่นหนึ่ง อีกแผ่นหนึ่ง นี่โอ้โห1 นาที 6 วินาทีนะครับเอาจริงๆก็ได้นะปัดได้คุณยอมรับได้ไหมล่ะว่า21 หน้ามันไม่ได้ต่อ1นาทีจริงๆอ่ะแต่เป็น1นาทีนิดๆนะครับอันนี้ test โดยแบไต๋ไม่ใช่สเปคนะครับฉะนั้นสิ่งนี้คุณว่าเร็วเพียงพอต่อการพิมพ์การใช้งานทั่วไปไหมล่ะครับผมมาว่าพอ ประเด็นที่ 4 ก็คือความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับเมื่อสักครู่นี้ทำให้ดูไปแล้วผมสั่งพิมพ์ภาพจากมือถือใช่ไหมครับเอาสมาร์ทโฟนเนี่ยกดสั่งพิมพ์ได้เลยทั้งนี้ที่ทำได้เพราะว่า Canon imageCLASS ในรุ่นนี้มี Wi-Fi ในตัวนะครับก็แน่นอนเทคโนโลยีต่างๆก็ต้องมี Wi-Fi กันอยู่แล้วล่ะจะ iPad จะโน้ตบุ๊กนะครับต่างใช้ Wi-Fi เดียวกันทั้งสิ้น Canon imageCLASS รองรับหลากหลายอุปกรณ์นะครับฉะนั้นคุณจะสั่งพิมพ์ด้วยมือถือ iPad Notebook ทำได้หน้าจอก็ยังทัชได้ด้วยนี่จอสัมผัสนะฮะที่เห็นกันนี่คุณสามารถจะมาเซตค่าการจัดการงานตั้งค่าสั่งพิมพ์สั่งสแกนหรือจะทำอะไรก็ตามคุณก็เดินมากดที่จอนี้ง่ายเหลือเกินเหมือนกับที่ผมสแกนให้ดูกันไปส่วนการเปลี่ยนตลับหมึกนี่อันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ขอโชว์ฮะเปิดขึ้นมาปุ๊บผมดึงออกมาฟ้าบนี่นะฮะ CMYK ใช่ไหมนี่ K คือตรงนี้นะสีดำนะง่ายมากๆเดี๋ยวนี้นะครับการเปลี่ยนคุณทำได้ด้วยตัวเองไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่แค่คุณเปิดฝาออกมาแล้วก็ยกตลับผงหมึกอันเก่าออกเอาอันใหม่ใส่เข้าไปจบเลยนะฮะจบเลยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะมันไม่ต้องเปลี่ยนดรัมเหรอปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีในการออกแบบที่ดีขึ้นนะครับมีอยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วดรัมอยู่ในตลับหมึกครับข้อดีก็คืออะไรครับทุกๆ ครั้งที่คุณเปลี่ยนตลับหมึกคุณก็จะได้ดรัมใหม่ไปด้วยฉะนั้นการพิมพ์คุณภาพคมชัดอยู่เสมอคุณไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแฝงในอนาคตเลยนี่ ประเด็นที่ 5 ความปลอดภัยครับปกตินะครับ Printer ที่ใช้กับธุรกิจ SME ก็ควรจะให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยด้วยเพราะว่าลองคิดง่ายๆถ้าพนักงานแอบพิมพ์เอกสารสำคัญหลุดออกไปเราจะป้องกันได้ยังไงล่ะครับใน Canon imageCLASS รุ่น MF 645CX ก็มีคำตอบให้คุณนะครับทุกครั้งที่คุณจะพิมพ์ต้องใส่รหัสผ่านก่อนทุกครั้งถ้าคุณตั้งนี่แถมมีระบบจัดการสิทธิ์ในการใช้งานได้นะครับเอาเป็นว่าใช้ได้อย่างเดียวตั้งค่าไม่ได้และคนที่ตั้งค่าก็คือแอดมินหรือเจ้าของกิจการเท่านั้นนอกจากนี้ยังสามารถเช็คประวัติการพิมพ์ได้ด้วยนะครับว่าใครสั่งพิมพ์อะไรไปจุดนี้นะครับทำให้สามารถควบคุมทั้งค่าใช้จ่ายได้อย่างดีมีประสิทธิภาพและก็ให้ความปลอดภัยกับเราครับ ครบทั้ง 5 ประเด็นที่ผมบอกคุณผู้ชมไว้แล้วนะครับ แต่นอกเหนือจากประเด็นทั้ง 5 นี้นะครับ ก็ต้องพูดถึงข้อสังเกต รีวิวแบไต๋ให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมไว้เสมอ กองบรรณาธิการเทคนิคของแบไต๋ให้ข้อสังเกตกับอุปกรณ์ Canon imageCLASS ในรุ่นนี้ไว้แบบนี้ฮะ อย่างแรกคือเรื่องภาษาไทยกับการแปลบนเมนูนะครับอันนี้ถือว่า Canon ก็อำนวยความสะดวกสังคมไทยมาอย่างยาวนาน เพราะว่าจากต้นทางญี่ปุ่น หรือแม้แต่ภาษาอังกฤษก็แปลเป็นไทยด้วย ควบคู่ไปกับภาษาอื่น ๆ ในโลกนี้นะครับ แต่ทั้งนี้นะครับการแปลคุณอาจจะต้องมีเขาเรียกว่าการแปลไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่งเช่นนะครับ บางเมนูนะครับนี่พิมพ์สื่อบันทึกหน่วยความจำเอ๊ะงง พอดูภาษาอังกฤษเขาบอกว่า memory media print อ๋อ ก็คือจากแฟลชไดรฟ์นั่นแหละใช่ไหมมันอาจจะง่ายขึ้นนะถ้าจะเขียนตรงๆว่าพิมพ์จากแฟลชไดรฟ์หรือพิมพ์จากหน่วยบันทึกข้อมูลอาจจะง่ายกว่า แต่ทั้งนี้นะครับยังดีที่มีภาพประกอบและเราก็พอเข้าใจได้อยู่แล้ว ส่วนข้อสังเกตที่2นะครับก็คือหน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่นะครับเราพูดแล้วว่ามีทัชสกรีนใช่ไหมครับบางครั้งนะครับกดแล้วอาจจะไม่ได้ติดนิ้วซะทีเดียวเหมือนหน้าจอมือถือนะครับเนื่องจากมันคนละเทคนิคกัน ฉะนั้นการกดก็ต้องแก้ด้วยการกดให้ช้าลงหน่อย รีวิวที่ดีก็ต้องมีราคาใช่ไหมครับสำหรับราคาของ Canon imageCLASS ในรุ่น MF645CX Canon Marketing ประเทศไทยเขาวางราคาขายอยู่ที่ 17,000 บาท ตืดๆนะ17,000ถ้วนๆไปเลย ราคานี้มาพร้อมตลับหมึกแท้ที่อยู่ในเครื่องเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ นี่แกะให้ดูอีกทีนะฮะ คือมาครบเลย CMYK นะครับ 4 สี 4 ตลับพร้อมดรัมจัดเข้าไปนะครับ แล้วก็การรับประกันเขาประกันไว้ที่ 3 ปีเต็ม ทั้งนี้ราคาตลับหมึกถ้าหมดแล้วคุณจะไปซื้อมาใช้ต่อก็ 3,000 บาทต่อตลับ นี่คือราคาประมาณการนะครับ นอกจากนี้ Printer Laser จาก Canon imageCLASS ก็ยังมีรุ่นอื่น ๆ ที่สร้างมาเพื่อการใช้กับธุรกิจ SME ไม่ว่าจะเป็นอีกรุ่น LBP 121DN แล้วก็ LBP 122DW อันนี้สำหรับธุรกิจที่ต้องการใช้พิมพ์เอกสารอย่างเดียว ส่วนธุรกิจที่ต้องการแบบหลากหลาย สามารถจะใช้ได้อีกเพียบครับ ก็ต้องเป็นรุ่น MF หรือ Multi Function นะ กับ MF 271DN แล้วก็ MF 272DW นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในตระกูลเดียวกันกับรุ่นที่เรารีวิวในวันนี้ด้วย ทั้ง 4 รุ่นสังเกตไหมครับ ถ้าตามหลังด้วยรหัส DN ก็เท่ากับรองรับการต่อสายแลน ส่วนถ้าเป็นรหัส DW จะต่อ Wi-Fi ได้เลยโดยไม่ง้อสายนี่ ถ้าคุณยังตัดสินใจว่าจะเลือกเลเซอร์ Printer ดีไหม ผมว่าคลิปนี้คุณน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ Canon imageCLASS